ไปดูเรื่องราวความสำเร็จนะครับของนักมวยไทยนะครับ ซึ่งก็ไปทำผลงานยอดเยี่ยมเลยครับในระดับเยาวชนที่ประเทศแคนาดาครับ กำปั้นเยาวชนทีมชาติไทยครับไปลงแข่งขัน สี่ รุ่นในรายการ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย Youth Games ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคมนะครับ ซึ่งก็มีประเทศสมาชิกลงแข่งอย่างแคนาดา อเมริกา อังกฤษ ไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ ออสเตรเลีย อิตาลี ฝรั่งเศส นอร์เวย์นะครับ รวมไปถึงญี่ปุ่นแล้วก็ไทยด้วยครับ ปรากฏว่า นักชกที่มียอดมวยไทยตลอดกาลแสนชัย พี เค แสนชัย เป็นกัปตันทีมสามารถคว้าได้ สาม เหรียญทองครับ โดยมาจาก รถถังเมืองนนท์นะครับ ขวัญข้าวลูกพ่อเสือครับ นักมวยหญิงยืนหนึ่งเดียวของไทยอายุ สิบห้า ปีรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ครับ มีแฝดอัจฉริยะยอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียน เหรียญทองอายุ สิบสอง ปีรุ่น เจ็ดสิบจุดห้า ปอนด์ แสงมณีสองครับ ธานีจูเนียร์เทศบาลบ้านบางแกรกครับ อายุ สิบห้า ปีเหรียญทองรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ปอนด์ และหนึ่งเหรียญเงินจากไอดอลมวยเด็กฐานทัพอัครเทวาหรือที่รู้จักกันในนามฐานทัพกำปั้นล้างบาปอายุ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ รุ่น แปดสิบหก ปอนด์ครับ นอกจากนี้มีการมอบรางวัลพิเศษ ได้แก่เข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยไดมอนด์ให้แก่แสนชัยในฐานะยอดมวยไทยที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนาน แล้วก็ธานีจูเนียร์ที่ชนะน็อกคู่ชกได้ถึงสามไฟรวด ได้รับรางวัลนักชกยอดเยี่ยมครับ ทางด้านของรุจโสรัตน์กงสุลใหญ่นครแวนคูเวอร์ก็ได้กล่าวชื่นชมนักมวยเยาวชนทีมชาติไทยที่คว้าเหรียญกันได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ถือว่าได้ร่วมกันแสดงออกถึงการอนุรักษ์มวยไทยด้วยครับ ทีมชุดนี้ก็มีกำหนดจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคมเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ส่วนการแข่งขัน ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย World Youth Games ครั้งต่อไปเนี่ยจะจัดกลางปี สองห้าหกหก ที่ประเทศอิตาลีครับ